Stick War Legacy ครับภารกิจที่ ห้าร้อยเจ็ด และ ห้าร้อยแปด ภารกิจที่เหลือๆเดี๋ยวโอ้โหมันเหลือเยอะมากเนี่ยพี่ยามต้องหาเวลาทำจริงๆจังๆแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเอาภารกิจใหม่ก่อนนะครับห้าร้อยเจ็ด และ ห้าร้อยแปด นะครับผมภารกิจที่ ห้าร้อยเจ็ด นะครับทำรูปปั้นฝั่งตรงข้ามนะครับเจอกับเอ่อเจอกับบัตรเบดนะครับเล่นแบบ deathmatch นะครับทั้งสองฝั่งเริ่มต้นด้วยตังค์ สามพัน นะครับได้รับรางวัลเป็นเวทนะครับแล้วก็ control unit ได้ทุกรูปแบบบัตรเบดใช่ไหมเกาะไฟครับเกาะไฟตึงๆแล้วพี่อาร์มจะอัพเป็น spearton นำไปเอาเลือดเยอะๆเอาเลือดเยอะๆแล้วก็อาชิดอนคนเก็บแร่แล้วก็จอมเวทไหม ยักษ์จอมเวทเอาเป็นใครดีเอาเป็นเอาเป็นเงินดีกว่าครับจะไหวหรือไม่นะครับฝั่งเขาก็คงจะเป็นบัตรเบดมาล้วนๆฝั่งเราก็น่าจะเป็น spearton spearton ยืนได้ไหม spearton ยืนได้แล้วก็จะเป็นนักธนูหรือว่าเอาเป็นจอมเวทก็ได้นะครับแต่พี่อาร์มเลือกเป็นจอมเวทแล้วกันเนาะเล่นเป็นจอมเวทก็ดีนะครับโอเคเขาจะมาตีเราใช่ไหมก็ปล่อยเขาตีไปแล้วกัน ส่วนเรา พุ่งหอกโดน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ตีโหดเกินโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ สะท้อน damage ได้ไม่เท่าไหร่เลยเอาแล้วครับทีนี้เรามีอะไรไปสู้เขาไหมไม่มีครับเราไม่มีอะไรไปสู้เขาเลยกลับเข้าบ้านดีกว่าครับแสดงว่า spearton สะท้อน damage ไม่ work แล้วล่ะถ้าเป็นอย่างนี้นะอาจจะต้องเป็น spearton แล้วก็เป็นนักธนูธนูนะครับแต่อันดับแรกเราเอาเป็นจอเวทออกมาก่อนแล้วกันจอเวทอยู่ไหนอยู่นี่กลับเข้าบ้านไป บึ้มหายไปก่อนโอ้โหมันตีเราเดี๋ยวก่อนพี่ใจเย็น โอ้โหหาย หายอย่างไวเดี๋ยวพี่จบเกมไวเลยเหรอเฮ้ยจบอย่างไว จบแบบเราแพ้เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลุยเขาเลยดีกว่าครับโอ้ยเราไม่ได้อัพอัพเป็นนักธนูมาด้วยนะเราอัพเป็นทั้งฝั่ง spearton นะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งลองดู โชยัดหน้า โชยัดหน้าเข้าไป ล่อมันออกมา อย่าให้มันได้รวมกัน เป็นหมู่คณะครับเราจะกลับเข้าบ้านบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไร แต่อย่าให้เขารวมกลุ่มกันเยอะๆได้บัตรเบดนี่มันโหดถ้ามันได้อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน อะไรพี่เข้าหัว เข้าหัวโอเค โอ้โหร้อยห้าสิบสาม damage ตึงๆกลับเข้าบ้านก่อนเลยครับเอาเป็นจอมเวทมาแล้วกันนะครับน่าจะพึ่งพาได้มากสุดละแต่ถ้าเขามาทีละตัวแบบนี้เราไม่มีปัญหานะ มีแล้วล่ะตอนนี้มีละมีละมีแล้วล่ะบึ้มหายไปก่อนบึ้มไปหนึ่งทีก่อนโอเคเดินเข้าไปหาเขาแล้วเราอัพเป็น spearton มาทำไม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อัพอะไรก็ได้ไม่ว่ากันจอมเวทถึงหน้าบ้านเขาแล้ว เราจะไม่ตีคนเก็บแร่แต่เราจะตี unit นักสู้เขาเลย โอ้โห ประมาทไม่ได้จริงๆไอ้พวกนี้แรงพี่เขาแรงเหลือเกินโอเคทุกคนกลับบ้าน เราจะไปจัดการกับคนเก็บแร่บ้านเขาบ้างเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอ้โห burn damage ตายไป เออนั่นแหละ burst damage ตายไปครับเดี๋ยวเราจะพยายามโจมตีจอม <laughs> คนเก็บแร่ คนเก็บแร่มันเดินหนีกลับบ้านไวจังอะโอเคตายไปฝั่งเราจบเกมเลยก็ได้นี่นะจอมเวทเยอะแล้วไม่เป็นไรจริงๆถ้าอัพเป็นจอมเวทมานี่มันจบง่ายมากเลยนะเนี่ยดันไปเล่นเป็นซอสวาดนะเอ้ยไม่ใช่ spearton เนาะอยากจะไปบึ้มไอ้ <laughs> ไม่ใช่บึ้มจะไปสะท้อน damage ใส่เขาสะท้อนก็สะท้อนไม่ได้เขาฆ่าตายอีกต่างหากปะโถเอ้ยอ่าไม่เป็นไรครับนาทีนี้ก็บึ้มบึ้มบั้มบั้มกันไปเขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้วล่ะบัตรเบดเขาเขาไม่มีอะไรเอาจริงๆเขาไม่มีอะไรนะครับ เพียงแต่บัตรเบดมันตีแรงแค่นั้นเองนะกำลังเสริมแบบอื่นไม่มีครับมาแต่บัตรเบดล้วนๆก็สบายครับจบครับผมเรียบร้อยใช้เวลาตั้งห้านาทีกว่าอัพมาสู้ใช้ skin มาสู้เลยยังแพ้อีกเหรอบ้าบอจริงๆต่อไปเป็นห้าร้อยแปดบ้างนะครับภารกิจที่ห้าร้อยแปดเราเอาชีวิตรอดจนกว่าพระอาทิตย์ตกดินนะครับเจอกับ Golden Unit นะครับแล้วก็เล่นแบบ Deathmatch นี้ Training Speed สร้างได้ทันทีนะครับ Golden Unit ทุกรูปแบบนะเจอกับกองกำลังเกาะทองใช่ไหมงั้นเอา skin คลาสสิกสู้แล้วกันนะครับของเราหมวกทองดาบทอง ของเขาเกาะทองของเราหมวกทองกระดาบทองแล้วก็อัพเป็นนักธนูมาด้วยหน่อยนึงไปป่วนเขาก่อนเลยโอ้ deathmatch สร้างได้ทันทีเออลืมไปเนาะตอนนี้คนเก็บแร่เรากี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนหกคนก็เดี๋ยวเราก็สร้างเพิ่มนะครับค่อยๆสร้างเพิ่มมาอ๋อเอาชีวิตรอดนี่นะลืมไปเอาชีวิตรอดใช่ไหมเดี๋ยวพี่อาร์มจะเก็บเงินเยอะๆเอ้ยเก็บเงินเยอะๆเลยแล้วก็ค่อยสร้างเป็นนักธนูทีเดียวเลยนะครับโอ้โหขนมกรุบเลยนะน่ะ wave แรกมานี่สบายมากจริงๆเล่นเป็นจอมเวทก็ได้เนาะยืนยันอยู่หน้าบ้านแล้วก็บึ้ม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 เนาะ เออเรียบร้อยจะเป็นตัวอะไรออกมาอีกพี่อาร์ว่าน่าจะเป็นพวกซอสวงซอสหวานแน่ๆเลยอ๋อไม่ใช่ครับคราวนี้มีมาเป็นกอทองครับ spearton กอทองครับเออนั่นแหละเรียบร้อยตายไปเราอ่ะงั้นเราก็สร้าง unit เป็นนักธนูไปเลยนะครับฝั่งนู้นก็จะบุกเราเข้าเหรอโอ้โหพี่เขาเข้าอยู่นะหันหลังมาตีเราเนี่ยเออนั่นน่ะเฮ้ยหันหลังมาตีเราเราตายเอง เอาเฮ้ยแป๊บเดียว แป๊บเดียวบ้านจะแตกแล้วอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บเดียวอ่ะนะ โอ้โหเฮ้ยโหดเกินตึงเกิน ไปสู้เลยครับไปสู้เลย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  block damage เอาแล้วกันนะครับเฮ้ยโอ้โห อะไรกันเนี่ย ตีแรงกันเกินไปดันเข้าไปครับดันเข้าไปครับ เออนักธนูตายไปก่อนมันก็จะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเกาะทองตึง โอเคครับเรา โอ้โหพอมันรวมกันแล้วโอ้โหรวมกันแล้วโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย เอาแล้วเอาแล้วไงแพ้แล้วเหรอนี่อัพมาสู้นะเนี่ยไปเลยครับไม่ต้องคิดมากครับสกินน้ำแข็งครับอ่าโอเคเรียบร้อยเอามงกุฎธนูเก็บแร่ไว block damage เลือดโอเคแบบนี้เราจะเอา ซอสวาดไปป่วนไปมั่วเขาก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะออกมาเป็นอาชิดอนสองคนใช่ไหมซอสวาดเรารับมือได้อยู่แล้วอาชิดอนสองคนเนี่ยหัวนะหัวติด slow ครับหัวติด slow เยี่ยมอยู่กันประมาณนี้ครับโยนหอกเข้าไปหนึ่งทีไม่รู้จะโยนมันทำไมด้วยซ้ำ ยืนมันอยู่อย่างนี้แหละครับพอเขามาบุกเราเราก็สั่งโจมตี โอเคสั่งโจมตีครับเขาก็จะตีเราประมาณนี้นะฝั่งเราก็จะอยู่ประมาณนี้พาเขายืนบนยืนล่างอย่างนี้จริงๆเรารับ damage ได้ไหมก็เหมือนรับได้นะถ้าพูดถึงนะครับเลือดเราก็โอเคอยู่คือเขาได้นะเนี่ยเรารับ damage ได้นะเออเขาติด slow ครับแต่ตอนนี้เนี่ย spearton ตรงนี้กำลังจะตายนะก็เหลือเงินไว้เยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับโอ้เขาโขกหัวครับเขาโขกหัวเราน่าจะตายนะไม่ตายแฮะก็เห็นก็ว่าตาย spearton มาด่วนๆครับติด slow กันอยู่ตรงนี้แหละ เออก็ตาย ได้เหรอ อ่ะกลับบ้านครับแล้วก็ย้อนกลับไปยิงธนู นั่นแหละก็จะโดน slow กันแบบนี้ใช่ไหมล่ะแล้วเราก็ยันเขากลับบ้านแบบนี้อีกเราก็เอาเขาไปติดบ้านแบบนี้นะครับติดบ้านเสร็จปุ๊บเราหันกลับมาบล็อก damage ครับได้ไหมเนี่ย ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าไม่เลวคือเราก็ฆ่าเขาไม่ได้เหมือนกันเขาก็ฆ่าเราไม่ได้ damage เราไม่พอเหรอเนี่ยเดี๋ยวเราล่อเขาก่อนครับเราล่อเขาก่อนคือกองกำลังเขาก็จะสะสมกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ในขณะที่เราก็ต้องพยายามตั้งรับไปเรื่อยๆนะครับ อือหือมีแทงหลังเราด้วยครับเจ็บครับจุกครับ โอ้โหไม่ไหวเอาเป็นอ่า spearton มาอีกครับเราจะไหวไหมเนี่ยพี่ช่วยมาทางผมเนี่ยพี่มาทางผมนี่มาเออมาหาผมเนี่ยมาหาผมเนี่ยคนเก็บแร่ผมตายหมดแล้วนะพี่พี่จะตึงอะไรกับผมนักหนาแล้วเราก็ดันเขากลับบ้านแบบนี้ step เดิมวิธีเดิมอย่างเงี้ยนะก็ได้อยู่มั้ง โอ้โหหัวโคกหัวโคกแบบนี้ไม่ได้ครับเฮ้ยยังได้อยู่ยังไม่ตายบ้าบอที่สุด โอ้โหพายุนักธนู พายุธนูสุดยอดถ้าอย่างนี้เราก็จะสามารถฆ่าอาชิดอนเขาได้เนาะ spearton เราก็ไม่ไม่ตายเท่าไหร่ใช่ไหม เฮ้ยได้นี่นาชนะนี่ใช่ไหม spearton คนนี้รอดไหมครับ เอารอดเฉยอะ <laughs> ไม่มีอะไรขี้โกงเท่าสกินน้ำแข็งแล้วเหรอมั้งยิงแล้วติด slow ติด slow นะครับอ่าโอเคห้าร้อยแปดผ่านครับผมภารกิจสองภารกิจนี้พี่อาร์มแพ้รวดเลยเนี่ยใช่ไหม เออทำเป็นเล่นไปยากเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยครับผมและนี่คือ Stick War Legacy ครับเดี๋ยวภารกิจที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวพี่อาร์มก็ค่อยกลับมาเล่นย้อนนะสำหรับนี้พี่อาร์มเซเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ